จิวสกโลเบลล่ะ
อาว่าจะอีซีโน
ชาบูกาเบ
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าไอเชียเบคอนนี่คือใคร ก็ไม่ต้องสงสัยมากนะครับ เขาคือ ท่านกัตนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญแขกรับเชิญประมาณสองคนนะครับ ที่จะมาร่วมทำคลิปด้วยก็คือทำคลิปแหกคุกนั่นเองนะ ก็เรามาดูเลยว่าว่าการแหกคุกของพวกเขาสามคนนี้นะครับ เขาจะรอดหรือจะร่วงหรือว่าจะติดอยู่ในคุกนี้หรือเปล่านะครับ เออ มาดูเลยดีกว่าว่าความบ้าและความฮานี้ มันจะทำให้พวกเขานั้นออกจากคุกได้หรือเปล่า
หัวกู
เออติดแล้วก็ได้มีคนอีกคนหนึ่งมาแล้ว
พี่ปิด
แล้วคนคนนี้ก็คือท่านนิวนั่นเอง นิวก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าเซียนที่สุดในแมปนี้นะครับ ก็ เราไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขาสามสหายเนี่ยจะออกจากคุกได้หรือเปล่า
ไปเลยพี่ไปเลยกินเลย
อาลาปีตา
ไปเลยปะ
ไปทางไหนอ่ะกูไม่เคยเล่น
ตามมา
มูบตา
เฮ้ยใครบอกเฮ้ย
ไปเร็ว
ขึ้นขึ้นขึ้นเอาเฮ้ยขึ้นดิเฮ้ย
หนีหนีหนีออกจากคุกบ้า
มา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 เราพี่แดงก่อนเอา
ๆเอ้ยไปเร็ว นี่
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
กูบอกเลยกูเซียนออบบี้อ่ะ
แม่
กึบจึบจึบเอ้ย นี่คืออะไร
นี่แหละ
มีปุ่มด้วยอ่ะ ปุ่มกดทำไม
เอื้อ ตาย
คลิปปุ่มไว้ดิพี่คลิปปุ่ม
ปุ่มกด ปุ่มกดทำไมวะ
เออให้ให้บันไดมันนะนะเนี่ย
อ๋อ
เออและอะไรวะ
ต้องรอกันเราไปเลย
ไปไปพวกเรากระโดดลงใช่ไหม
รอก่อนรอก่อน
เออขาหัก
อ่ะหักแขนหัก
พี่
มาอยู่ไหนอะ
พี่ต้องวิ่งไป
อยู่ไหนกันน่ะ
โอ้เชิดสวัสดีครับไปแล้วทำไมมันตามกูเนี่ย
เฮ้ยรอหน่อย
พี่แดงต้องวิ่งไปกดปุ่ม
โอ้ไม่รอเลยอ่ะ
เออสุดท้ายกด
มันตามแต่กูไอ้เหี้ยเนี่ย อึ๊บเออ
รอเลย
พี่วิ่งไปกดปุ่มก่อนพี่
ไหนวะ
กดปุ่มอะไรมึงกดให้กูกดสิ
มันกดกันไม่ได้
เอามันกดไกลไม่ได้เหรอโอ้เกมไม่สมจริงเลย
เออกด
ทุกคนรีบวิ่งเร็วก่อนที่ไอ้บ้านั้นจะจับพวกเราไปตุ๋ยตูด
ไป
ไม่ใจเย็น
เราจะรอเราจะไม่รอไอ้นิวเว้ยเราจะรีบวิ่งไปเลย
กี้ตึงทำอะไรวะเมื่อกี้ตึงทำอะไรวะ
เฮ้ยเอาว่ะ
จะด้วย
นี่ห้องน้ำสองพี่ห้องน้ำสอง
ฉันจะตุ้ยตูดแกในห้องน้ำ
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยะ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 
ผู้ชาย เฮ้ย
ห้องน้ำสอง
ไอ้เหี้ยโดดลงไปไอ้เหี้ยอือหือแม่งกลิ่นโคตรเหม็นน่ะ
ไอ้หมวดนี้น่าจะเป็น
ไป
ไอ้หมวดนี้น่าจะน่าจะเป็นเพื่อนกับไอ้ครูแก่นั่นน่ะ
อ่ะฮะเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
ไอ้ครูแก่ ไม่ไอ้แมปอันนั้นน่ะ
อ๋อ
แบบนั้นโคตรโคตรแบบโคตร
ที่อันไอ้สะพานอันเนี้ยมันแกล้งกันได้ด้วย
จริงแล้วแล้ว
อู้ จึ๊บนี่มึงดูดิดูคนเซียนเขากระโดดกันนี่ ดูคนเซียนเขากระโดดกัน
มันดูอย่างเกมเราดิ
เด็กไป
ชึบ โอ้นั่นมันลูกอุกกาบาตใหญ่เลยเหรอ
เดินมาเลยเดินมาเดินมาเดินมา
เฮ้ยเร็ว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  ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะล่ะ
ไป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 
ตาย
ทุกคนเร็ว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 ไม่ได้นะ
ไป
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอืมมาให้เอาไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะน่ะ
ฮัลโหล
ไปเร็ว ทำไมการหนีออกจากคุกมันยากจังวะ
พี่
เฮ้ย
พี่ไปฝั่งซ้าย พี่ไปฝั่งซ้ายนะไปฝั่งซ้ายกดกดอันนั้นกดอันนั้น
พี่น้ำมูพี่น้ำมูพี่น้ำมู
กดคันเร่งเอ้ยไม่ใช่กดกดเก
กดคันเร่ง
พี่น้ำมูพี่น้ำมู
เออ
จะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำ
เออชิบหายแล้วไม่ไม่ไม่เล่นหยอกกู
พี่น้ำมู
ตัวสักหยอก ตัวสักหยอก
เร็ววิ่งวิ่งเลยขึ้นไม่ได้
พี่ รอด้วยเอ่อรอด้วย
มันโง่มันติดกำแพง
เออจริงมันโง่พี่
รอด้วยพี่รอด้วย รอด้วย
มันโง่มันโง่มันติดกำแพงกูกูปากลัวแบบ speedrun อยู่
พี่รอด้วย
กูไม่รอแล้วจังหวะนี้
โอ้
ไปแล้วจ้าอ้าว ไอ้เหี้ย
พี่แดงตาย
แล้ว ไงเป็นการตามทัน
ไปเลยพี่
ฉันจะพาเธอลอยขึ้นไป
ตรงนี้ เฮ้ยพี่ เอ้าพี่เป็นพระเจ้าอ่ะพี่เป็นพระเจ้า
ได้กูคือพระเจ้าแล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วย
ไอ้นี้มันต้องกินอ่ะ
รอด้วยดิรอด้วย รอด้วย
ต้องกินแล้วก็กระโดด บอกเลยว่า ยากมาก
เฮ้ยกูมีน้ำไม่ใช่ว่าน้ำน้ำ speedrun ว่ะทุกคนไป speedrun สวย speedrun ไม่ไหนซัด
ครั้งเดียวได้แน่นอน
ตื้อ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 
ตาย
speedrun กิโยซึกิโย
เออ
สีปาเดปะกะซากิโย
ซากิโย
เกโย
วิตาย
ซาซาเกโย
กิโย
สบากาบาเกโร
ซากิโย
โอลาฮีโร่
พี่อย่ารอนิวก่อนพี่รอนิวก่อน
ได้เวลาฮีโร่
รอด้วยรอด้วย
พี่รอนิวก่อน
ห้องเก็บของ
วันที่เราห่างไกล
กูต้องไปทางไหนต่อวะกูต้องไปที่ห้องเก็บของเหรอ
ไปเลยวิ่งรอผมกัน
แล้วก็กดรีพาวเหรอ
พี่ต้องเก็บบันไดพี่ต้องเก็บบันได
เก็บบันไดกดเก็บบันไดเก็บบันไดเออดื่มได้ด้วยเหรอ
ทำไมตัวไม่เก็บวะ
ตามผมมาตามผมมา
ไหนไหนไปทางไหนมึงมึงยกอะไรกูไม่เห็น
กดตรงอันนั้นอ่ะมันจะมีที่อันนั้นอ่ะเนี่ย
พี่เอาวะ ตรงกลางเลยพี่
เนี่ยนะ
พี่กด
เอาวะกลาง
กดเลยกดเลย
เนี่ยแล้วเนี่ยละ กด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังกันดิ
ปึ๊บ
หนึ่งไปหนึ่ง
ปึ๊บ
บัง
ปึ๊บเอ้ยโอเคได้อยู่ไป
เอา
อืมเออแต่ว่าพวกเราก็ติดคุกกันมานะพวกเราไปทำความผิดอะไรมาวะ
เอา
เออ
กดจาก
พี่ตามผมกัน
พี่รอก่อน
พี่ลาผมกัน
มา
ไปเลยพี่
พวกเราไปทำอะไรผิดมาวะพวกเราถึงติดคุก
นี่พี่ ไม่มันไม่ไม่ลื่นพี่กระโดดกระโดดพี่กระโดด
กระโดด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 โดดแบบ
กระโดดแบบกลัว
แบบว่าพ่อเป็นจิงโจ้เหรอ พ่อกูเป็นจิงโจ้ด้วย
โอล่าจิงโจ้โอล่า
พ่อเป็นจี
อันนี้มันจะยากหน่อยเกือบตาย
กูโดนกูโดนหนามเสียบดากตาย
เสียบอะไรนะพี่
หนามเสียบดาบ
เสียบดาก กูจะตุ๋ยตูดมึงด้วย
พี่ชื่อแก้ว
แม่ พี่ช่วยด้วย
พี่ชื่อแก้วเหรอ
เออใช่ใช่ทำไม
ลุงแก้ว พี่แก้ว
เอ้ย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 
แก้วแก้ว
อืมจึ๊บ
เป็นเราด้วย
จึ๊บ ไป
เล่นมือเดียวยังได้
speedrun ฮึบ
เราด้วยเราด้วย
อ่ะก็เฮียละ
สปีดลัน
เราตายกันหมดเลยเหรอ
เออตายแล้วหมดยกตี้
ตายกันหมดเลย
มันเล่นโปรมันเปิดสคริปต์มันเปิดสคริปต์
เรายังไม่ตาย
เฮ้ยแต่เอ้ยทำไมกูไปตรงนี้ไม่ได้อุ้ย โอ้ยเกมมันกูส้นตีนนะเนี่ยน่าน่าโดนตบนะ
เราด้วย
อ้าวตายอีกแล้ว
จุกัสพี่แดง เดี๋ยวพี่แดงจุกัส
เหลือพี่แดงคนเดียว
นู่นไปนู่นนู่น
เลยมาเลยนี่มาเลย
มาแล้ว
มาเลย
เออพี่เออ
เออ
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 กูผ่านสักทีเหี้ย เอามาไปพวกเรา ฉันจะพาเธอลอย
มาทุกคน ลอยไปในอวกาศที่มีแต่เธอ
ตายหมดเลย
เอาไม่
เอาตายหมดเลย
เอ้า อ๋อไม่มันกระโดดได้นี่หว่า
ตายไม่ตายไม่ใช่
เอาพี่ไปไหน เอ๊ะแต่ไปเป็นยิงยิงไอ้ไอ้คนสวนแน่นอนเลย
เอาพี่แดงหาย
เฮ้ยแป๊บนึงดิ
พี่
กูกำลังฝึกวิชาลอยตัวอยู่
แดง แต่ว่าพี่แดง
เฮ้ยเหี้ยไม่งอีกนิดเดียว
พี่แดง
ฝึกวิชาลอยตัว
ฮัลโหลฮัลโหล
เห็นเหรอ
ไอ้กระโดดกระโดดอะไรเพื่อให้พี่แดงผ่านไม่ให้พี่แดง
อีมังนี้
จะผ่านได้หรือเปล่านะ
เฮ้ยเหี้ย
พี่แดงมาแล้ว ลบลบลบ
เอาได้เหรอ
ลบ พี่จะไปเป็นเป็นด่านของของไอ้ไอ้ลุง
มึงอย่า spoil ดิ
ไอ้ลุงเนี่ยโคตรยากอ่ะโคตรยาก
เออง่ายอยู่ถ้าเล่นนะคอมอ่ะถ้าเล่นนะ
เฮ้ยทุกคนวิ่งเข้าบวกมันดิบวกมันดิ
ไม่พี่ต้องเอา อาร์ พี จี ก่อนพี่ต้องเอา อาร์ พี จีก่อน
นี่อาร์พี
ไหนว่าอาร์ พีจี
จี
แต่
อ่ะ
มันบอกให้เก็บเนื้อ
เนี่ยอยู่
นี่นี่อาหารอาหาร
ไว้
นี่นี่ อาร์ พี จี เอ้ยโดน โดนโดนยิง
ช่วยกูด้วยมันตีตูดกูแล้วมันตีตูดกูแล้ว
เฮ้ยจะเอาเหรอ จะเอาแกแกแกนะ
เนี่ยเหรอว่า อาร์ พี จี
อ้าตาย เนี่ย
ออกไปไอ้ทุเรศ มึงอย่าเซ็ตหยอกกู
ไม่อยากได้
เลือดดอกตูดห่อ
กูหนีกูหนีอย่างเดียวกูหนี
สอง
ทำไมกูยิงมันไม่ได้วะ
โอ้โคตรยากเลยในคอมอ่ะในคอมยิงไม่โดนเลย
ใช่ในมือถือก็เหมือนกัน
ในในคอร์สโรงเรียนเรายิงโดนกัน
แล้วไอ้ตายแล้วยิงไม่โดนเลย
เดี๋ยวมึงเจอแฮมเบอร์เกอร์กู
มันจะโหดไปไหนวะ
ทำไมยิงไม่เป็นไรเลยวะมันเปิดโปร
งามกูแหละมันโป้
มันต้องยิงตรงไหนวะยิงหัวมันเหรอใช่ยิงหัวมันยิงตรงหัวมันยิงตรงหัวมัน
เออยิงตรงหัวมันจะเร็วขึ้น
ไม่ยิงตรงหัวมันมันจะโดนเว้ย
ไม่ยิงมันหัวเรามันจะเร็วมันจะเร็วขึ้นพี่มันจะเร็วขึ้นยิงหัว
เฮ้ย
ผ่านกันยังอ่ะ
ยิง อาร์ พี จี ไม่โดนเฮ้ย
เยอะเยอะเยอะมันมาใกล้กูแล้ว
ไม่อย่าพูดเลย
เออมันจะตายแล้วนี่เอ้สวยกระจอกโง่กระจอกเอาไอ้เหี้ยมันระเบิดใส่กู
เอ้ยลบลบลบ
ทางนี้ใช่ทางไปปะวะน่าจะใช่
ลบ เร็ว
สู่ความเพ้อว้านไกล
นี่
เย้
โพ้
ผ่านแล้วเย
น้
อ้าวโว้ยโคตรค้าง
อ้าว โอ้
เย่ผ่านแล้ว
เย่กูก็ผ่านเหมือนกัน
เรายังไม่ตาย
ผ่านแล้วนิ้วผ่านยัง
ยัง
ผ่านแล้ว
อีกนิดเดียวแล้วจะตายแล้ว
แล้วพี่อ่ะ
กูผ่านอยู่แล้วเนี่ยกูกำลังจะไปด่านต่อไปเฮ้ย
พี่หายไปไหน อ่ะพี่ลงไปยัง
ทางถึงทางออกแล้ว
อ้าวทำไมพี่ไม่รอคนอื่นเลยอ่ะ
ถึงทางออกแล้วเร็วรีบเดินมาเร็ว
จิตใจพี่อ่ะจิตใจพี่โอ้โห
โอ้พี่รอผมก่อนผมยังไม่ผมยังไม่นะเลย
จิตใจพี่แบบ
ได้เลยกูจะรอกูจะรอพวกมึงที่ทางช้างเผือกเว้ย
จิตใจพี่แบบไม่รอใครเลย
ใช่ไงกูไม่สนโลกแล้วโลกก็ไม่ต้องสนใจกูด้วยอ้าวไอ้เหี้ยกูตกเออเราไม่น่าจิตใจแคบเลยเว้ยทำอะไรวะนั่นน่ะมึงกำลังยิงบอสอยู่เหรอ
เอาพี่หาย
มาดิ
ผู้ชายคนนี้
มาดิมา
เอาพี่หายไปไหนอ่ะ
เคยเป็นบ้า
กูกำลังยืนมองพวกมึงอยู่นี่
แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เอาพี่หาย
กำลัง กูกำลังกระโดดโลดเต้นอยู่นี่
ไหนวะ
อ้าวออก
จะตายจะตาย
อ้าวมันมันเปิดออกไปได้เหรอ
ไม่ผมไม่อยากตาย
ฮะกำลังกำลังทำเลเซอร์อยู่พี่
เอองั้นไปด้วย
อยากตาย
ไอ้นิวไอ้นิวกูไปก่อนนะบ๊ายบาย
ตายแล้วเว้ย
มันเป็นเพื่อนกับไอ้โรงอาหารอ่ะมันเหมือนกันเป๊ะเลยพี่
เฮ้ยอ้ากูแตก
มันเป็นเพื่อนกับ
โอ้อุตส่าห์รอแม่งเลย
<laughs> กู
เอ๊ะเล่นด่านอื่นกันไหม
กูกำลังหลบเลเซอร์พวกนี้อยู่ดิ
พี่เบื่อแล้วอ่ะเล่นด่านอื่นกันไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยโอเค
ตายเปล่าตายเปล่า
โอ้โอ้โอเคโอเคกูยังไม่ตาย
เล่นด่านอื่นกัน
ไม่เราต้องพิชิตเกมนี้ได้ก่อนเว้ย
พี่ฟังพี่
นี่ไง
ใช้แผ่นโลหะเพื่อข้าม
พี่
คือเหี้ยอะไรวะ
พี่
รับไม้กระดานของคุณที่นี่
ก็นี่ไง
แดงพี่ฟัง
ก็นี่ไงมัน อ้าว
ลุงแดง
เราไม่ได้
รับไม้กระดานของ
แดงพี่ฟัง
นี่เหรอ อ๋อ นี่ไงมันต้องเอาไม้กระดานมาต่อต่อกันเว้ย
ก็ มันหล่น
มันต้อง
ไปรอก่อนรอก่อนรอก่อน
มันหล่นอ่ะ
รอก่อนผมกำลังมา
ไม้มันต้องเอาไม้กระดานมากดต่อต่อกันเว้ยมึงโง่ดิ
ไม่ใช่ไงก็รู้แล้ว
รอผมด้วย
มันต้องกะดีๆ
พี่ พี่ถ้าออกไปตรงเนี้ยมันจะมีหุ่นยนต์ใหญ่ยักษ์ด้วย
ไม่ต้อง มึงว่าอะไรนะ
ถ้าออกไปจากตรงเนี้ยมันจะมีหุ่นยนต์ใหญ่ยักษ์ด้วยไอ้ตำรวจ
มึงเอาจริงดิ
เออ
จริงพี่จริงจริง
พูดจริง ไม่ได้โม้ด้วย
จริงพี่
มึงทำไมมึง
เล่น
โอ้ย แค่แค่ไอ้เชฟตัวเมื่อกี้นี่กูจะปวดหัวอยู่แล้ว เชฟแบบเชฟเพื่อนมึงอะ
ไป
เอ๊ะมันต้องยิงตรงอันนั้นอ่ะไอ้ที่มันยิงที่มันยิงเป็นปืนอ่ะ
มันมันต้องยิงตรงแขนใช่ไหม
ไอ้เฮียกูตก
เออตรงแขนอ่ะ มันจะได้ยิงไม่ได้ อ้าวเฮ้ยเอ้ยเอ้าพี่ลอยได้เอ้ยไม่ใช่พี่เดินเดินทะลุลมอ่ะ
ไม่ กูก็เห็นมึงเดินกันรู้อ้ายนั่นไงจริงด้วยไอ้เฮีย
นั่นไง
นั่นไงบอกแล้วก็บอกแล้ว
พวกเราบวกเลยพวกเราพวกเราไม่กลัวอยู่แล้ว
เอวบวกคุณนั่นไงปืน
บัวดูเพื่อนบัวอยู่
พี่ยิงตรงปืนด้วยยิงตรงปืน
กลัวไม่น่าใช่นะ เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิงเราต้องหลบแบบ เราคือ อาร์ ยู โอ เค เว้ย
โอ้
เฮ้ยมันมันจะกระทืบกู
กระทืบตู้
จะตาย
อ่า
พี่มันจะตายแล้ว
ต้องยิงแขนมันเหรอ
เออพี่ต้องแขนมันดิ
เออ เออตาย
กูกดยิงรัวๆไม่ได้เหี้ยกูเล่นในโทรศัพท์เออแขนหักไปแล้ว
นิ วยิงได้ยังอ่ะ
เออผมจะเล่นในโทรศัพท์พี่ผมจะเล่น
เฮ้ยแม่งโคตร
พี่ไม่มีรวยมีอ่ะเอา
ใช่พี่ตายแล้ว
เอาเข้ามาในนี้เพื่อ
ตายยังพี่ตายหมดยังสุกัส
ไม่
ยังยังยัง พี่เสร็จยังอ่ะ
ยังกูมันเหลือนิดเดียวแล้ว มันจะตายแล้ว เย่มันตุยแล้ว เย่มึงกระจอกมากเลย
รอกันรอกันจะเสร็จแล้ว
ตายพี่
กระจอกมากเลย กูนี่เกือบตาย
มันก็กระจอกอ่ะ
เออคือกระจอกกูจะเอา
เนี่ย
อาร์ พี จี ยิงตูดมึงด้วย
นี่
ไอพี่มันมีมันมีรถถัง
เฮ้ย เราจะได้ขับรถออกไปแล้วเว้ย ไป
เย้รอด้วยรถรถ
ไปพวกเราไปไปขึ้นเลยมึงเป็นคนขับนะ โอเคไปพวกเราพวกเราไปไปกัน
เออผมเป็นคนขับบ๊ายบายพี่แน่นแน่น
ไปเลย
แน่
แง่ แง่แง่แง่
เอาบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย
นั่นนั่นนั่น
แง่
นั่นนั่น
แง่แง่ ไป
ไปด้วย
เราไปปล้น
ย้ายกัน
ธนาคาร
เฮ้ยใครอะไรข้างบนมันอ่ะ
เออว่ะ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูว่าโดนตำรวจจับ
เอา
ไป
เร็วเร็วเร็ว
เอาต้องไปต่ออีกเหรอไอ้เหี้ยต้องเดินอีกเหรอทำไมมึงไม่ขับรถเอาอ่ะ
มันจะยาก พี่ ยาก
ต้องไปต่อ มันจะมีที่กระโดดอยู่พี่ พวกเราจะชนะแล้ว
ว้านี่ไง
เร็วเวลามันจะไม่พอแล้วเนี่ย
speedrun
พันกว่า
ลงมาผมก็ตาย
ว่าตาย
มันยาก มันยากมาก
เอาตก
ใช่กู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 ก็กูก็เตย
โคตรยาก ตัวแย่อาราเบ้
พี่จะไป Free Fire ไหมพี่
อืมไม่ดูสิ
มีไหม
เบื่อแล้ว
ได้ไหม
เฮ้ยกูจะกูกูจะถึงแล้วปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ชึบไอ้เชี่ยนิดเดียวเอง
บอกไงผมจะหลอกทุกคนน่ะ
โอ้หลอกหลอกซะเราเราต้องขึ้นไปเลยนะ
อ้าว อ้าวสรุปไอ้นี่มันไม่ใช่ตำมันมันไม่ใช่อ้าวอ๋อ มึงไปแต่งตัวเป็นตำรวจ
เออเล่น Free Fire กันเล่น Free Fire กันจบแล้ว
จริงเหรอ
เออ
เออจบแล้วเว้ย
แม่
นี่เล่น Free Fire กัน
เย้ดิกูเป็นตำรวจ
เย
เย่ Free Fire เลยเว้ย
้
ไปทุกคนไปต่อ Free Fire กันโว้
นี่เล่น Free Fire กัน เออ Free Fire Free Fire Free Fire
ย